นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามโค้งสุดท้ายของเฮียโกนะคะ อาจารย์ให้เลขมาสามโตฝันดีฝันว่าได้ทองคำนะคะมั่นใจว่าเลขน่าจะเข้าแล้วจะเป็นโตได้ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาตามเฮียเด้อพี่น้อง เฮียหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แหมเบิ่งเบิ่งพี่น้องอันนี้ไม่ได้สร้างภาพอันนี้เรื่องจริงเฮียเพิ่นไปพา
ะ
เอา
พาพาหยังก่อนค่ะ
ถุงถุงน้ำดีออกเอาเอาถิ่มเลย
แม่
อ๋อ ผ่าถิ้มเลย
ออกโรงพยาบาลมาแต่มื้อใดนี่
อ่าตัดถิ่มเลย ออกวันมาหอด
แหม
สี่โมงนี่นะ
ได้ยินแต่ว่าเฝ้าอัดคลิปแล้วสิฟ้าวไปฟอกต่อติบัดนี้
เออที่ไปฟอกต่อ
แหม คือหลายหม่องแท้
เพื่อบ่ได้ฟอกสองมื้อแล้ว
ปานหมากัดเอาโลดแหม
เออหาหมองไหม
อืม
เขาว่า พิเศษแถมอีกอันหนึ่ง
ยังมาแถมหลายหม่อง
อืม
ปกปกติมันสิมีสี่
แท้
ปองหนึ่งปองไพ่แต่ถุงอันนั้นถุงน้ำบี
อืม จ้าจ้า ให้หายไวๆเด้
ปองไม่เจ็บดอกมันเจ็บปอง
อ
ปองเทิงๆปองมันสิปองไง
จ้า เพิ่นเพชรแผลใหญ่บ่
อาจสิใหญ่อันเทิงๆ เฮาก็บ่เห็นเนาะเฮาสลบ
อืม อันแนวทางของเฮียใบหนึ่งมันหายที่ว่าเลขอาจารย์กับเขาเจ็ดแปดอันนี้เลขนกฮ้อง เอฟ ซี มาไปตามคนนั้นให้หน่อยที่นกร้องบอกเลขนะแม่นจริงๆพะนันนี่แหละเฮียโกนี่แหละพี่น้องเพิ่นนอนอยู่นี่นกฮ้องบอกเนาะ
<laughs>
บอกโค้งสุดท้ายเจ็ดแปดเจ็ดแปดนะ มันก็กระตรงกับเลขอาจารย์
มันทันได้มาห้องอีกไหม
มาไป
บ่ทันได้มาห้อง
บ่แม่นเฮียหัวตะมาฮอดบ้านมื้อนี้มันมา
ก็หัวหัวตามาหมู่บ้านฮอดสี่โมงนี่ล่ะ
มาห้องโค้งสุดท้ายเนาะเจ็ดแปดเจ็ดแปดเนาะหนูยังเว้าเลยว่าคันมันออกแล้วสิไปนำหานกใส่หนูยังเว้าแซวอยู่เนาะ
สี่โมงแลง อ่า <laughs>
ก็มี เอฟ ซี โชคดีเด้อค่ะเพิ่นฝากค่ายุค่ายามาให้ คุณวิไล สามร้อยไอ้ห้าร้อยบาทอันนี้อ่านไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วที่เฮียบ่อยู่เฮียอยู่โรงพยาบาลหนูก็สัมภาษณ์อาจารย์แทน คุณอัมพรสองร้อยคุณสนิทสองร้อยคุณถาวร สามร้อยเป็นเงินพันสองเด้อค่ะ ถึงมือแล้วนะคะ
สาธุ
นกว่าหันบอกมัน
บ่
หนูเห็นอาจารย์โทรหาหนูหนูก็เลยตัดสายออกว่าหนูกำลังลงคลิปอยู่แสดงว่าเพิ่นว่าต้องมีโค้งสุดท้าย
มี มีใต้จันเนาะว่าโค้งสุดท้าย ศูนย์เจ็ดห้าตัวเดียว
อืมศูนย์เจ็ดห้าถามเพิ่นบ่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือปล่อยไว้แท้โค้งแรกเพิ่งลงไปหมู่บ้านนี่
โอ้ยก็เลขเฮ็ดเอาเนาะมันก็ ออกมากันก็เฮ็ดโลดเนาะ
อ๋อเลขอาจารย์
บ่มาเลขฝันเนาะ
โค้งสุดท้ายศูนย์เจ็ดห้า เพิ่นให้ตัดอยู่ในนี่ได้แม่นบ่
แม่นตอนนี้นี่บ่บ่ต้องตัดเลย ให้ซื้อตรงๆเลย
บ่
ตัดก็ตัดสองหางนั่นน่ะ
ตัดเจ็ดห้า
ตัดเจ็ดหางน่ะบ่ต้องกลับ
เพิ่นว่าจั่งใดงวดนี้เพิ่นมั่นใจบ่
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันสิออกเพิ่นฝันอะไรต้องคำกรอบนั่นเมื่อคืนนี่
เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงฝันว่าได้ทองคำกรอบหนึ่ง
เออเพิ่น เออ
แม่นบ่เป็นกิโลพุ่นติกรอบหนึ่ง
จักแล้ว
อืม
อาจารย์โทรมาว่า
เพิ่นเสี่ยงสามโตเลยแม่นบ่ฝันว่าได้ทอง
แม่น
อืมโทรไปหาหนูหนูลงคลิปอยู่หนูเลยตัดสายออกหนูเลยว่าเราต้องมีโค้งสุดท้ายหนูเลยมาปาดฝันว่าได้ทอง
ได้กรอบหนึ่งแก้ว่า
อย่าลืมเด้อพี่น้องเพิ่นฝันว่าได้ทองกรอบหนึ่งถ้าแม่หนูฝันว่าได้ทองมันเข้าแล้วเด้เลขเนาะนกบ้านมาห้องเนาะคันนก
อืม บ่นกทันมาฮ้อง
คันนกมาห้องเจ็ดห้าเจ็ดห้าให้นางเมโทรบอกหนูเด้อ
เออ
หนูสินำมันเลยมันตัวเดียวกันกับของอาจารย์
<laughs>
อาจารย์เพิ่นเขียนเลขไว้เพิ่นเสี่ยงเพิ่นฝันว่าได้ทองคำกรอบหนึ่งพี่น้องถ้ากรอบหนึ่งมันต้องเป็นกิโลนะคะเพิ่นว่าเลขน่าจะเข้าแล้วเพิ่นก็เลยอยากปล่อยโค้งสุดท้าย
เออเพิ่นจะปล่อยน่ะเพิ่นว่าย้าน
ก่อน
เอฟ ซี ซื้อบ่ได้
จ้าบ่เข้าหลายงวดแล้วก็เลย เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้ลงทุนนำหลายนะคะ
เออมันก็แม่นล่ะมันบ่ถูกหลายงวดแล้วเนาะ
เนาะ
บอกว่าปล่อยเลขก็ปล่อยหลายๆมันเอาหลายมันก็บ่ได้กลับดอกแกว่า
อืมเลขนี่ตรงๆไม่ต้องกลับมันบ่
เออบ่ต้องกลับ
เพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่างเนี่ย
เน้นบนตัว
เน้นบน
อืม
เน้นบน
เน้นบนตรงๆไม่ต้องกลับอุ้ยคันเน้นบนนี่มันเป็นสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้นี่มันบ่เฮีย
สิบ่แม่นอยู่ติ
อืม เอฟ ซี เห็นคลิปยามใดก็มีแต่บอกว่าให้เฮียหายไวๆเด้อจักสิว่าจั่งใดเนาะ
โอ้ก็จะหายอยู่แหล้วเนาะ
<laughs> พาก็พาโพดพาโพพาหลาย
คนเราก็มี
เราผ่าหลาย
หาย
มีโรคทุกคนนั่นล่ะ
หม้อง
จ้า
มันเป็นเรื่องปกติ
กินข้าวดีบ่
บ่ช่วงนี้กินข้าวบ่แซ่บเดะ
อืม
มันบ่ได้กินยากินข้าวแซ่บนอนหลับนำแหม
จ้า
ระยะสองสามมื้อมัน
แล้วมื้อใดเพิ่นสิให้ไปผ่าตัดถ้าไอ้ตัดไหม
สิบมื้อว่าซั้นมื้อใด
อืม
ยี่สิบสามติสิบสาม
อั่น แสดงว่าได้ได้อั่น
นางเป็นหลายให้
ล้างแผลซุมื้อแม่นบ่คะ
บ่บ่ได้ล้าง
อ๋อ บ่ได้ล้าง อื
สิบมื้อแล้ว
ขนาดเราผ่าตัดหลายๆนี่ก็ต้องไปฟอกไตแม่นบ่เฮีย
ม
ไปนั่นแหล้ว
โอ้ คือหลายหม้องแท้
อืมเนาะ
<laughs> มันหลักๆติ
งวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีได้เลขถือเลขสามโตนำเด้อพาหลายปานนี้ต้องถือหลายโตแล้วเลขงวดนี้บ่ถือหกโตก็ถือสามโตแล้วว่าแตะเก่าหนูว่าคนเป็นจังซี่สิมีทุกขลาภนะนะ
<chuckles> <chuckles>
ให้เฮียหายไวๆเด้อค่ะขนาดบ่สบายเพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้
อืม
เอฟ ซี คือเก่านะคะโค้งสุดท้าย
นี่นะ
อาจารย์เพิ่นให้เอามาลงไว้ๆอาจารย์เฮ็ดเลขให้เฮียโกเป็นสะพานบุญกับนนทิยานะคะเพิ่นเสี่ยงไว้ศูนย์เจ็ดห้าฝันว่าได้ทองนะคะเพิ่นว่าเลขน่าจะเข้าแล้วให้ตัดเก็ตหาแล้วก็ตรงๆไม่ต้องกลับบนเน้นบนนะคะ ฐานนกห้องบอก หนูสิเรียนลอยมาเลย คันห้องบอกตัวเดียวกันนี่ห้างสิจัด
นก มันสิมาบอกอีกไงบ่แหล้ว
มันบ่คือ
มื้อนั้นมันสิบ่ถูกเนาะมันฮ้องที่แรกน่ะ เลยมาบอกใหม่
ที่เฮียว่าปีที่แล้วกับปีนี้ห้องตัวเดียวกันแม่นบ่มันมันสี่เก้าเจ็ดมันคือสี่เจ็ดเก้า
แม่น เออ แม่นสี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าบัดมือสุดท้ายมาบอกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเนาะ
แม่นได้สองสามมื้อที่มาบอกอีก
อืม ย่ำสองเทียก็ไปเลยเนาะ
อืม
นกอีหยังคือมาหูเรื่องค่ะ
มันจะสี่สี่หนึ่ง
อ้าวขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะผู้ใดอยากซอยค่ายุคค่ายาเฮียจะได้มีกำลังใจหาแนวทางมาให้เฮานะคะ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับ
นะคะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนนทิยาจะมาตามให้อีกว่าเพิ่นนกมาห้องบอกไปเพิ่นเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมามื้อเดียวนกยังบ่ทันมาเยี่ยมเพิ่นนะคะ ถ้าเพิ่นมาเยี่ยมเดี๋ยวเพิ่นก็มาบอกเลขเพิ่นอยู่แถวๆนี้แหละ
อือฮึ <coughs>
ตัวน้อยๆดำๆหางยาวๆด้วยเนาะ
บ่เห็นตัวนะ
บ่เห็นโตบ่
ผู้นี้มันสนุก
แต่รู้จักแต่มันฮ้องอยู่ทางนี้
ตัวใดคนหนึ่ง
อาจบางทีก็สิเป็นภูมินะภูมิเพิ่นสื่อสารให้มาบอกอ้าวบ่รบกวนเฮียแล้วเด้อค่ะเพิ่นจะเฝ้าใส่เสื้อใส่ผ้าไปฟอกไตต่อนะคะ ขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซีโชคดีแนวทางของเฮียโกนะคะ
ผ้าก็นุ่งผ้าขาสั้นเนี่ย บ่นุ่งผ้าขายาว
เพิ่นให้นุ่งขาสั้นไปแม่นบ่
บ่นุ่งขายาวน่ะ มันหนาวอยู่
อยู่ในห้องฟอกมันหนาว
อยู่ในหั้นก็เปิดแอร์เนาะ แอร์จักว่าจักตัว
อืม ผ้ากับผ้าปวดผ้าโพนะบ่แม่นสี่สี่แผลพุ่นติเนี่ย
สี่แผลห้ากับแผลเก่านั่น
ห้าแผลแม่มัน
เจ
คันมันเลขมันแป็ลหกโตพุ่นตัวนี้
บ
อืม
<chuckles>
แผลแผลแผลออกแผลมันผ้าหลายแผลหลายปานนี้ให้เขาหกโตเด้อคันคันเพิ่นได้โชค
อันตึ้งก็มันจะเป็นขวนบี
อื
ตึ้ง
ม
ขวนมันที่
อ้าวให้หายไวๆเด้อค่ะบ่รบกวนแล้วนะคะ
เศร้าไว้เด้อค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องนนท์กลับมานำกัน